ถ้าเป็นเรื่องแคมป์แล้วก็ ไว้ใจเบิร์บ เบิร์บเบิร์บเบิร์บ Channel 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 อ้าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Berb Channel อีกแล้วนะฮะเฮฮาไปยิงโกกันไปเรื่อยเปื่อยนะวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวเรื่องอุปกรณ์แคมป์นั่นแหละทีเนี้ย ว่าวันนี้เบิร์บก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมป์นะเพราะหลังจากที่ช่วงนี้นะสถานการณ์โควิดบอกตรงเลยอ่ะไม่ได้ไปแคมป์ไหนเลยอ่ะ นะแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากมาทำคลิปวิดีโอนะแล้วก็สำหรับมือเริ่มต้นนะที่แบบ เริ่มแคมปิ้งหรือว่าเริ่มสนใจแล้วเพราะช่วงนี้กระแสแคมปิ้งค่อนข้างจะมาแรงเลยทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวอุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยนะฮะที่ผมจะแนะนำเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยผมให้แค่3อย่างนะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย หนึ่งใน3อย่างต้องมีเต็นท์แน่นอนจริงๆแล้วเต็นท์มันไม่ใช่สิ่งสำคัญแรกนะสำหรับตัวผมนะแต่คนอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยเต็นท์เนี่ยเป็นเรื่องที่3เลย เต็นท์เป็นเรื่องที่3เลยผมให้ความสำคัญเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์ก่อน นะแล้วก็แสงสว่างแล้วก็มาเต็นท์ทีหลังเลย นะทำไมผมถึงให้เรื่องเฟอร์นิเจอร์ก่อนเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราคงไม่ไปนั่งพื้นแน่นอนนะบางคนอาจจะแบบว่านั่งพื้นได้อะไรเงี้ยนั่งได้ครับแต่ผมรับรองว่ามันปวดหลังแน่นอนนะแล้วก็ส่วนเรื่องของแสงสว่างนี่ก็สำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีแสงสว่างนี่ บอกได้เลยว่าแคมป์แบบไม่มีความสุขนะ และอย่างหนึ่งที่ตามมาคือเรื่องของเต็นท์นะเต็นท์เนี่ยทำไมผมถึงให้ลำดับสุดท้ายเพราะว่าจริงๆแล้วเต็นท์น่ะเราใช้ชีวิตหรือว่ากิจกรรมที่เราอยู่ในเต็นท์เราใช้แค่นอน แต่ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่เราต้องใช้บ่อยๆหนึ่งในหลักๆก็ต้องมีเก้าอี้สองอาจจะมีพวกแก้วเก็บร้อนเก็บเย็นอะไรพวกเนี้ย ผมให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้มากกว่าถ้าซื้ออุปกรณ์ที่แพงนะก็จะซื้อพวกนี้มากกว่าเพราะว่าเราใช้บ่อยอย่างเก้าอี้อย่างเงี้ยเรานั่งบ่อยเราควรซื้อเก้าอี้ดีๆแล้วก็แก้วก็ควรซื้อแก้วดีๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะแต่เต็นท์เนี่ยเราจะใช้เต็นท์แบบไหนก็ได้อันนี้ถ้าแบบใครเริ่มต้นก็ซื้อเต็นท์โลตัสก็ได้ นะครับค่อยๆไปเรื่อยแต่ผมอยากให้เรื่องเก้าอี้ก็มีมากมายให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นของเคชัวอะไรเงี้ยตัว 300-400 ก็ลองซื้อดูมาก่อนแต่ว่ามันดีกว่านั่งพื้นแน่นอนนะครับ ช่วงนี้บอกเลยตั้งแต่ช่วงโควิดมานะครับทุกคนอาจจะ ไม่ได้ไปแคมป์ที่ไหน นะฮะมันก็เลยมีกลุ่มนะฮะที่เข้าไปดูในกางเต็นท์นะครับนั่นคือชื่อกลุ่มจุดกางแตดอันนี้ผมว่าเข้าไปดูเพราะว่าเวอร์1ก็หลุดไปแล้วแล้วมาเวอร์2ด้วยนะฮะเวอร์3ก็มีนะครับผมหลังๆนี่คนเริ่มเข้าไปดูเยอะนะฮะทีนี้ปุ๊บโอ้โหทีนี้เมียเริ่มถามแล้วเอ๊ะไปกางเต็นท์แล้ว มีผู้หญิงงี้ด้วยเหรอมากางเต็นท์งี้โอ้โหแสดงว่าที่มึงไปกางเต็นท์นี่โอ้โหเจออย่างนี้นะบอกเรื่องจริงมันไม่ใช่จะบ้าหรือเปล่าเรื่องจริงมันไม่มีหรอกแบบนี้ใครบ้าจะมาโอ้โหถ่ายรูปปุ๊บเดินผมกางเต็นท์ยังไงก็ไม่เคยเจอนะแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มอยู่นะว่างๆก็ช่วงนี้ว่างๆไม่มีอะไรกับเลื่อนเพลินๆไปดูๆไปนะเดี๋ยวผมจะแปะรูปเล็กๆไว้ดูแล้วกันว่ากลุ่มตอนนี้ไปถึงน่าจะไปเวอร์3เวอร์4แล้วบ้าง ถ้าเป็นไปได้นะอ่ะสำหรับแคมป์มือใหม่ ต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะ ต้องเตรียมโดนด่าก่อนเพราะเมียด่าแน่นอนซื้อของแคมป์เนี่ย ก็บอกว่าซื้ออะไรมาไม่รู้เยอะแยะไร้สาระนะอย่างที่บอกกลับไปเรื่องเดิมนะฮะผมให้ความสำคัญกับเรื่อง อุปกรณ์ภายนอกมากกว่านะเต็นท์ก็ แล้วแต่ใครชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อันดับแรกก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะพวกอะไรพวกนี้มีไว้เล็กๆหน่อยๆก็ได้หรือจะเป็นโต๊ะเซเว่นอะไรพวกนี้แบบคนเริ่มต้นนะอย่างผมก็ระดับกลางนะไม่ได้เป็นแบบระดับ high สูงมากก็เป็นระดับกลางก็ใช้อุปกรณ์แบบเริ่มดีกว่าแต่ก่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ต้องแนะนำนะครับหนึ่งเลยเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องกินน้ำอยู่แล้วนะครับกินน้ำเดี๋ยวอาจจะกินเบียร์กินเหล้าอะไรพวกนี้ฮะก็ต้องมีแก้วเนาะเก็บเย็นเก็บร้อนมันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรกริปได้นานอ่ะอยู่ได้ยาวหน่อยจะได้ไม่ต้องเติมแข็งบ่อยเวลาเมาเราขี้เกียจเติมอ่ะ เอายาวๆเย็นๆหน่อยกินไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็แนะนำพวกแก้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราไปใช้พวกแก้วเยติธรรมดาอะไรก็ได้นะแต่ถ้าแบบดีๆหน่อยก็แบบ มันใช้ได้ยาวๆเก็บเย็นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยใครจะซื้อของ ยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับของผมก็ใช้ของสแตนเล่นะครับผม นะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับคนที่ไปแคมป์แรกๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบซื้อแบบ เขาเรียกของสดมาทำเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปแคมป์แรกๆอ่ะไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนๆก็ เราไปซื้อของมาก่อนก็ได้นะซื้อของสำเร็จรูปมาแล้วมากินก็ได้นะเริ่มแคมป์แรกๆอ่ะอย่าเพิ่งไปยุ่งยากเพราะเรายังจัดสรรปันส่วนพวกอุปกรณ์อะไรไม่เป็นนะก็อย่างพวกอุปกรณ์ครัวเนี่ยผมแนะนำให้เป็นพวกหม้อสนามก่อนแล้วกันพวกอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่ามัน เก็บง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ มีแบบให้อุปกรณ์ให้ใช้มีหม้อมีอะไรให้ใช้เยอะอันนี้พวกนี้ราคาไม่ได้แพงมากก็อาจจะใช้พวกนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าเริ่มดีขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นใช้ของพวกแบรนด์ GSI อะไรอย่างเงี้ยครับพวกกระทะแบบอย่างนี้หน่อยมันจะแบบไม่ติดละ พวกนี้กระทะใบเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีอุปกรณ์ อยู่ค่อนข้างไม่เยอะนะครับผมอย่างจานอย่างเรื่องจานที่ใช้แคมป์เนี่ยผมแนะนำให้เป็นพวกจานสแตนเลสเพราะว่าถ้าคุณใช้จานพลาสติกเนี่ยสังเกตเวลาไปล้างอ่ะปุ๊บมันจะมันๆแล้วเวลาเก็บมันเหมือนแบบมันไม่สะอาดอ่ะแต่ถ้าเป็นพวกจานสแตนเลสอ่ะ หนึ่งด้วยคือเบาสองคือเวลาล้างแล้วมันไม่มีติดคราบมันอ่ะอันนี้สำคัญเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะอันนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบพวกอุปกรณ์จานคงจานข้าวอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้เป็นสแตนเลสนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแบบพวกจานกระดาษอะไรอย่างเงี้ยซื้อแมคโครโลตัสอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราไปซื้อเหล้าซื้อกับแก้มอะไรนี่แหละก็ไปซื้อตอนนั้นแหละก็ได้อยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของแสงสว่างจริงแสงสว่างเนี่ย คือแล้วแต่คนชอบเลยนะบางคนก็อาจจะแบบคือถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะมีรีวิวเกี่ยวกับเรื่องตะเกียงน้ำมันไปนะ เรื่องตอนนั้นที่เริ่มทำคลิปแรกๆก็ยังแบบถ่ายไม่อะไรไม่ค่อยเป็นเสียงยังไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็จะมีแบบ มาเรื่องของพวกตะเกียงแก๊สและตะเกียง LED อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่บอกคือตอนนี้ผมที่ยกตัวอย่างมามันก็จะมีพวกตะเกียง LED ตะเกียงแก๊สอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็น ให้ความให้แสงสว่างนะพวกเนี้ย แต่ถ้าแบบไปเราไปกับครอบครัวอะไรพวกเนี้ยผมแนะนำว่า ควรใช้เป็น LED นะครับบางทีแบบมีเด็กเด็กอะไรเงี้ยพวกนี้มันร้อนใช้ LED อะไรพวกนี้มันก็จะดีกว่าพวก LED พวกเป็นอย่างเงี้ยครับอย่างพวก LED Lancer อย่างเงี้ยใช้ไปแคมป์ก็ได้ใช้ไปแบบว่าไป solo camp ก็ได้นะสายมอไซค์ก็ได้สายเบาอะไรพวกนี้อันนี้สว่างมากนะสว่างมากจริงๆแค่ตัวเดียวก็อยู่เลยนะครับหรือมันก็เป็นเนี่ยพวกตะเกียงตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้อันนี้มันแล้วแต่ละมันแล้วแต่คนแล้วว่าชอบแบบไหนอยากได้สไตล์ไหนนะครับอย่างพวกอย่างนี้ก็ยังเป็น LED นะ พวกตะเกียง LED แบบนี้เนาะบาโบนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีบาโบนแบบว่าที่ เอาไว้ติดใต้ flysheet อะไรพวกนี้อันนี้ผมก็มีอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าซื้อพวก LED อะไรพวกนี้มันก็ ขนถ่ายสะดวกอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวนี้ไปแคมป์แต่ละที่ก็เริ่มมีไฟมีอะไรให้ใช้แล้วพวกอย่างนี้ไปมันก็สะดวกกว่าสำหรับมือใหม่เริ่มต้นผมแนะนำให้ใช้พวก LED ก่อนดีกว่านะครับผมพวกตะเกียงแก๊สอะไรพวกนี้ก็ไปศึกษาเอาแล้วกันจริงๆมันใช้ไม่ยากแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำคัญอยู่ที่อะไรรู้ว่าอยู่ที่รถเราด้วยว่าของเรามันเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถเราอ่ะมันขนได้เท่าไหนเวลาซื้อของอย่าลืมดูรถด้วยนะ เพราะว่าผมก็เป็นมาแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะที่แนะนำก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกกักเก็บความเย็นนะครับผมในเรื่องของอุปกรณ์กักเก็บความเย็นนะครับสำหรับใครที่แบบ เริ่มแบบมีของสดหรือว่าแบบ เริ่มทำกับข้าวเริ่มอะไรเนี้ยผมก็แนะนำให้แบบควรมีกระติกไว้นะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบแรกๆเราอาจจะใช้กล่องโฟมแหละเรื่องปกติผมก็สตาร์ทมาจากเรื่องกล่องโฟมเหมือนกันแล้วก็ ตอนนี้ก็มีกระติกนะก็เราควรมีไว้อย่างน้อยเนี่ยกระติกเราควรแยกไว้เช่นของสด ก็เป็นกระติกนึงอะไรกระติกน้ำดื่มก็อีกอันนึงแล้วก็กระติกว่าเราแบบกินน้ำข้นน้ำแข็งกินเหล้ากินเบียร์อะไรกันอะไรเงี้ยผมว่าพวกกระติกพวกนี้มันก็ เก็บความเย็นได้นานแล้วพวกนี้ผมก็จะมีอยู่มีตัวนี้อยู่นะครับผมก็เป็นพวกกระติกแบบ Coleman Steel Belt อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เก็บน้ำแข็งได้ประมาณ1กระสอบนะกระติกแบบนี้ได้กระสอบแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ cooler ใส่น้ำกินอะไรอย่างเงี้ย cooler ใส่น้ำกินอะไรพวกนี้ก็ ควรมีไว้นะเพราะว่าเราใส่น้ำเปล่าเนี่ยอยู่ได้เลย2วัน3วัน ของผมกระติกพวกกระติกเล็กๆก็จะใส่แบบพวกของสดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้แบบ ใส่พวกกระติกอย่างเงี้ยเล็กๆนะครับใส่ไส้กงไส้กรอกของสด เนื้อไก่ชีสอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเราก็ควรมีไว้นิดนึงเวลาเราแคมป์เราจะได้แบบ มีความสุขกับการแคมป์นิดนึงนะพอเรามีอาหารเครื่องดื่มพร้อมเนี่ยเวลาแคมป์ก็เริ่มสนุกแล้ว นะฮะมันในพูดส่วนของเรื่องเตาแล้วกันจริงๆก็เริ่มต้นก็ซื้อพวกเตาเล็กๆอะจริงๆผมก็มีนะแต่ว่าไม่ได้หยิบมาขี้เกียจหยิบมาแล้วไอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วก็จะมีเตาเล็กเราเริ่มต้นจากเตาเล็กก่อนที่มันพับได้อะไรเงี้ยอาจจะต่อกับพวกแก๊สซาลาเปาอะไรพวกนี้นะแล้วก็ อาจจะมีถ้าแบบอย่างนั้นนะคือเหมาะกับไปคนเดียวอะไรเงี้ยไปกับเพื่อน2คนนะครับหรือไม่ก็ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบพวกเตาแบบนี้นะอย่างพวกเตาโคเวียตอะไรพวกนี้นะครับ เตาโคเวียตนะครับเป็นตะแกรงอย่างนี้ก็ทำกับข้าวก็ได้นะครับแล้วก็ต้มกาแฟได้อะไรพวกนี้ ก็โอเคนะครับหรือว่าทีนี้ถ้าเราไปกันค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็แนะนำพวกเตาแบบนี้นะพวกเตาโคแมนแบบว่า พวกเขาเรียกว่าพวก twin stove ก็คือเป็นเตาคู่เลยพวกนี้ นะครับผมก็จะมีเตาตัวนี้แล้วก็อีเตาวันนี้แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งกับตันสแต็กนะครับก็ประมาณนี้นะครับแนะนำตัวพวกแบบเริ่มต้นเริ่มคิดจะมาแคมปิ้งแล้วผมว่าอุปกรณ์มันก็ พอมีปุ๊บเนี่ยเวลาแคมปิ้งมันก็จะสนุกขึ้นนะถ้าแบบเราไปแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ถ้าเริ่มต้นจริงๆก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่ไปไต่เวลไปเรื่อยนะครับช่วงนี้กระแสก็มาแรงด้วยนะครับเรื่องแคมปิ้งเนาะ ก็อีกเรื่องนึงนะครับเวลาเรา พูดถึงบรรดาหนุ่มๆนะเวลาเราซื้อของแคมป์อันนี้ต้องเบานิดนึง เวลาเราซื้อของแคมป์นะ อย่าให้เมียเข้ากลุ่มประมูลนะกลุ่มประมูลหรือว่ากลุ่ม ขายของอะไรพวกนี้ เกมเลยเวลาถามบอกไอ้นี่ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา500วันนี้มาเท่าไหร่โอ้พักหลังเข้าไปประมูลเว้ยเข้าจุดกลุ่มกางเต็นท์อ้าวชิบหาย มีแบบเข้าไปอยู่ในร้านแคมป์วันบ้างร้านแบบ Thailand Outdoor เช็คราคามาทีละ แบบโดนด่ายับเลยนะฮะ สำหรับคนแคมป์แล้วก็ ในเมื่อเรามีอุปกรณ์อะไรแล้วพวกนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องมีเรื่องดนตรีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างอาจจะมีเรื่อง ฟังเพลงอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็เตรียมอุปกรณ์กันไปให้ดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องควรเคารพด้วยกับเต็นท์ข้างๆเคียงนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบจะไปกางเต็นท์ช่วงวันธรรมดาซะมากกว่า มีโต๊ะสักตัวหนึ่ง มีเพื่อนนะฮะนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าลืมติดตาม Berb Channel แล้วกันเนาะแล้วก็ จะมีอะไรดีๆมาแนะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะมีในเรื่องของเมนูแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่ผมทำได้นะครับแล้วก็อาจถ้ามีโอกาสนะครับหลังจากโควิดเนี่ยก็อาจจะได้ พาไปกางเต็นท์ในสถานที่ต่างๆเหมือนที่เคยทำมานะช่วงนี้ติดโควิดก็ ไม่ค่อยได้ไปแคมปิ้งในช่วงเวลานี้เราก็มีเพลงนะครับ แต่งให้กับเมียนะเพราะว่า เมียก็เริ่มบ่นๆแล้วแหละว่าแบบซื้อของแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะซื้อเยอะไปหน่อยซื้อเยอะไปหน่อยนะฮะอาจจะโดนด่านิดนึง เดี๋ยวลองฟังเพลงนี้กันอันนี้แต่งให้เมียเลย เปิดก่อนเปิดสคริปต์ก่อน ไอ้ยา เจอแล้ว ถ้าไม่รู้เขาจะด่ากูไหมซื้อของแคมป์มาราคาเท่าไรถ้าเมียถามกูจะตอบยังไงกูไม่รู้ไม่รู้ตีเหมือนแมงเลย ถ้าถามก็บอกไม่แพง จะบอกเมียยังไงให้รู้ว่าของนี่มันต้องมี เมียก็ถามว่ามึงซื้อทำไมนี่ของกูก็ไม่เคยซื้อให้ ที่ของแคมป์แม่งซื้อกระจายเมียบอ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 ยไม่ต้องแคมป์แม่งเลย เมื่อไม่รู้เขาจะด่ากูไหม ถ้าถามก็บอกไม่แพง ถ้าไม่ได้เย็นแม่ร้องผิด ถ้าไม่รู้กูจะตอบยังอะไรวะเหี้ย จะบอกหมกนี่ยังไงเหี้ยท่อนนี้แหละเอ้ย